สำหรับ Mitsu Mirage คันนี้เป็น Gen 3 Generation ล่าสุดแล้วพี่เป็นโฉมหน้าปี 2025 เลยนะคะ ราคา 259,000 บาท รถมือเดียวป้ายแดงเลขไมล์ที่ 50,000 เท่านั้นพี่ บอกเลยนะ คันนี้ราคาผ่อนถูกกว่าป้ายแดงแน่นอน ราคาค่างวดอยู่ที่ 5 ใบเทา ตลอดสัญญา
ครับ
84 งวดค่ะพี่
ครับอ่ะมาชม
กระจังหน้าเปลี่ยนใหม่นะ เป็นแบบขั้นบันได
กระจังหน้า minor change ใหม่เลยนะฮะไฟ LED โคมไฟใส่กริปนะฮะล้อกระทะเดิมยางเต็มนะครับ ให้ดูรอบคันคันนี้เป็นรถ 5 ประตูนะเครื่องยนต์เบนซิน 1.2 นะครับ ประหยัดน้ำมันมากๆนะ ไปชมภายในนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้าสีดำกว้างนั่งสบายนะครับ มาดูด้านหน้าเป็นพวงมาลัย multifunction จอ LCD วิทยุ FM แอร์เย็นฉ่ำเกียร์ออโต้เบาะผ้าและกระจกปรับไฟฟ้านะครับ
ราคา 259,000 บาทนะคะ รถปี 2020 ค่างวด 5 ใบเทาตลอดสัญญา84 งวดด้วย